กนายจ้างเนี่ยเฆี่ยน เฆี่ยนแบบเฆี่ยนนะเฆี่ยนฟาดที่ต้องใช้คำว่าเฆี่ยนเพราะว่าเวลาลงโทษแต่ละครั้งเนี่ย ถ้าขายของได้เพียงแค่ชิ้นเดียวจะโดนฟาดหนึ่งร้อยครั้ง ถ้าขายไม่ได้เลยทั้งสองชิ้นโดนสองร้อยครั้ง นะครับแต่ล่าสุดเนี่ยโดนถึงพันกว่าครั้ง ถูกฟาดพันกว่าครั้งนะครับทุกคนฟังแล้วแบบเฮ้ยมันเวอร์หรือเปล่าพันกว่าครั้งผมเห็นบาดแผลเนี่ย ผมตกใจเลยอะ เนื้อหลุดออกไปเลย ข้างหลังเนี่ย ไหม้จนแบบมันหลุดออกไปเลยอะทุกคนแล้วก็เป็นแผลแบบโอ้ยแบบทรมานอะช้ำเลือดช้ำหนองนะครับแล้วก็ไม่ได้มีแค่ส่วนด้านเอวลงไปถึงสุดตะตุ่มเลยอะ แผลเยอะมากแล้วก็เปิดตรงท้องซึ่งผมก็ถามว่ามันคืออะไรเขาบอกว่าเป็นเครื่องช็อตไฟฟ้าไม่ได้ช็อตแค่ท้องนะครับลงไปถึงอวัยวะด้านล่างด้วยนะโดยให้เหตุผลว่า คนอย่างมึงอะอย่ามีพันเลยอย่าทำพันต่อเลย ทำกันขนาดนี้เลยเหรอนะครับวิธีการเนี่ยมันโหดเหี้ยมทารุณมากหัวเนี่ยเปิดออกมาก็คือผิดรูปเลย นะครับเปิดหัวเนี่ยผิดรูปหัวโนแล้วก็ไม่เคยส่งไปรักษานะครับจะทำโทษแต่ละครั้งเนี่ยก็จะบอกว่าจะมีคลิป อ่ามึงให้กูทำโทษแบบนี้ใช่ไหมมึงให้กูทำโทษแบบนี้ใช่ไหมซึ่งผมบอกเลยครับต่อให้ท่านมีอะไรก็แล้วแต่แบบเนี้ยแต่วิธีที่ท่านทำเนี่ยมันไม่ได้มันถือว่าเป็นข่ายมันมันทารุณเนี่ยเนี่ยตำรวจเขาดูเลยว่าอันเนี้ยจะเข้าข่ายค้ามนุษย์หรือไม่ เขาบอกว่าเขามีการตั้งเงินเดือนจริงแต่วันเนี้ยมีตังค์สักบาทไหม
ไม่มี
ไม่มีเขาเล่าให้ผมฟังว่าไม่ไม่เคยได้เงินนะโดนหักนู่นหักนี่หักนี่หักนั่น นะครับซึ่งถามว่าวันนี้พฤติกรรมที่เขาทำเนี่ย นี่ทำกับมนุษย์จริงหรือเปล่า นะพอวันนี้เขาเขาหนีมาหาผมแล้วผมก็เลยประสานทางท่านผู้กำกับนะครับสภ.นนทไทยต้องชื่นชมท่านผู้กำกับมากท่านผู้กำกับเนี่ยเตรียมทีมเตรียมกำลัง เตรียมพร้อมมากนะครับเพื่อที่เนี่ยตอนนี้เดี๋ยวจะพาเขาเนี่ยลงไปดูจุดที่เกิดเหตุเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะส่งตัวเข้าโรงพยาบาลเพื่อรักษาทันทีนะครับนะเรื่องของคดีก็จะได้ดำเนินการเดินหน้าไปอย่างรวดเร็วนะครับเรื่องของการรักษาเขาจะได้รักษาด้วยนะครับส่วนวันนี้นะเขาบอกเขาไม่มีเงินเลยสักบาทเดียวถ้ามีค่ารักษาอะไรผมออกให้ทั้งหมดนะครับค่าที่พักหลบภัยผมดูแลให้ทั้งหมดนะครับมีการให้ลงไปบางครั้งก็ลุกนั่ง แทงปลาไหล เป็นพันครั้งเป็นร้อยครั้ง นะครับล่าสุดนี่ฟันร่วง นะก่อนหน้านี้นี่คือฟันร่วงนะครับถูกใส่รองเท้าที่เป็นรองเท้าขับมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ ซัดเข้าไปที่ใบหน้า ฟันร่วง นะครับทั้งตัวน่วมไปหมด
คืออยาก
มันมีอะไรขู่ครับ
อยากหนีอยู่ครับแต่กลัวเป็นห่วงคนข้างหลังกลัวเป็นห่วงแม่เป็นห่วงพี่อะครับ
เขาขู่ไว้เหรอฮะ
ใช่ครับ
เขาขู่ว่ายังไงครับพี่
เขาว่าอ่า จะไปยึดบ้านยึดที่ยึดอะไรเนี่ยครับที่บ้านที่อะไรเราก็พยายามที่ว่าจะใช้หนี้ให้มันหมดนะครับผม
อืม
จะใช้ที่เราติดเขาให้มันหมดคือจะไม่ให้อยากให้บ้านเดือดร้อนเนี่ย
ก็คือว่ามันมีกฎของบริษัทว่าถ้าสมมติไปล้างของมาล้างของทำความสะอาดเนี่ยห้ามเก็บเงินลูกค้าถูกไหมแต่เขาอะไม่มีตังค์ลูกค้าก็เหมือนให้ทิปมาร้อยหนึ่งเขาก็เอามาไว้ติดตัวไว้กินข้าวกินอะไรถูกไหม
ครับผม
อ่าแต่กฎของบริษัทเนี่ยถ้าไปรับเงินออกมาเนี่ยโดนปรับอีกสิบครั้งสิบเท่า
อืม
เขาไปรับมาร้อยหนึ่งถูกปรับพันหนึ่ง
ก็เลยไม่จบไม่สิ้นเป็นหนี้
ไม่จบไม่สิ้นสักทีจนตอนเนี้ยหลายแสนเลย
หักทั้งหักทั้ง
เนี่ยทั้งหักเนี่ยเนี่ยผมถามว่า ต้นเนี่ยถ้าสมมตินะถ้าตัวเราเนี่ยได้เงินเนี่ยเราเนี่ยจะไปรับไหมร้อยหนึ่ง ถ้าเรามีเงินกินอยู่ทุกวันนั้นน่ะ
ไม่รับครับถ้า
เออ
เพราะว่าเงินเองก็ไม่เห็น
มีเงินไม่รับแน่
ไม่มีได้กินข้าววันหนึ่งกี่มื้อตอนเนี้ย
อ่า อย่างต่ำก็วันละมือครับตอนตอนเย็นเนี่ยบางวันก็ได้กินบ้างไม่ได้กินบ้างครับตอนเย็น
อืม
ก็ส่วนมากก็ หนึ่งมื้อหรือสองมื้อครับต่อวัน
อืมอาหารคืออะไร
อ่าถ้าวันไหนขายไม่ได้ก็เป็นข้าวเปล่าแต่ถ้าวันไหนขายได้เนี่ย ก็จะเป็นข้าวข้าวกับไข่ไข่ดาวอะครับผม
อืม
อืมเรานอนที่ไหนของบ้าน
นอนอยู่หน้าบ้านครับเป็น
อืม
ไม่ไม่ใช่ว่ามีห้องครับเป็นเต็นท์ให้เรานอนอยู่ในเต็นท์มุดในเต็นท์
นอนในเต็นท์
คนที่ทำที่เป็นผู้หญิงผู้ชายครับ
ก็ ปกติก็เป็นผู้ชายครับเดี๋ยวนี้เขาให้แฟนเขาทำอะเพราะว่าเขาทำไม่ค่อยไหว
ก็คือผู้หญิงสั่งให้ผู้ชาย
อืมทำไม่ไหวก็เลยให้แฟนทำช่วยทำอีก
ครับ
อื
อืม
มแล้วก็ทำถ้าสมมติเราอยู่หน้าบ้านแล้วชาวบ้านเขาไม่เห็นนะชาวบ้านเห็นไหม
เห็นครับ
ก็ทำต่อหน้าชาวทุกคนเป็น
ครับเขาบอกว่าเขาไม่แคร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่แคร์
ครับผม ก็จนข้างๆบ้านชาวบ้านเนี่ยเขาก็ จนเขาทนไม่ไหวนะเขาเขา
อ๋อเราเคยโดนหนักถึงขนาดสลบไหม
มีครับ
แล้วสลบแล้วเขาพาเราไปหาหมอไหม
เอาน้ำสาดครับให้เราตื่น
เอาน้ำสาดให้ตื่นอีก
ครับผม
ตื่นแล้วก็ต้องลุกขึ้นมาทำงานอีกเหรอคะ
ทำโทษต่อครับ
ทำโทษต่อ
น้องบอกว่าลุงเนี่ยนอนอยู่ นอกบ้านเขาไม่ได้นอนในบ้านเลยเหรอครับ
ใช่นอนนอนตรงนี้ครับ
นอนตรงไหน
เนี่ยครับ ตรงพื้นนี่เลยครับ
พื้นนี่นอนกับพื้นเลย
ไม่ครับจะมีเต็นท์อันหนึ่งครับ
มีเต็นท์อันหนึ่ง
ครับ
อ่าแบบนี้ทุกคืนเลยไหม
ใช่ใช่ครับ
เราเคยเห็นเขานอนในบ้านไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคย
เคยเห็นนอนตรงนี้ครับ
ประมาณสักกี่โมงที่เขาจะได้นอนครับ
ก็ดึกนะครับ ว่าสองสามทุ่ม
สองสามทุ่ม
สักสักห้าทุ่มแกก็ยังไม่นอนแล้วครับแกจะเดินไปไปนู่นครับไปหาพวกผมแกหิวข้าวครับ
หิวข้าวแกบอกไงตอนที่เดินไป
ครับ
แกบอกว่าอะไรครับ
ก็แกก็ไปนั่งคุยเนี่ยครับแต่ผมพวกผมสงสารแกแกเลยไปซื้อข้าวแกกินแกบอกแกไม่ได้กินข้าวเลยครับ
คือเต็นท์นี่แล้วเขาก็ยกไอ้เต็นท์นั้นน่ะมานอนตรงนี้ คือมันเล็กแล้วมันก็เก่ามากแล้วมันก็ขาดด้วย
เวลาผ้าเปียกครับฝนมันตกแกก็ต้องเอาผ้ามาพึงรอแห้งครับแกค่อยได้นอน แกบอกว่าตอนเช้าแกไม่ได้กินข้าวบางวันก็กินข้าวเปล่ามันก็ไม่ได้กินครับ
แล้วแล้วเราสงสารเขาเอาอะไรให้เขากินครับ
ก็พวกไปซื้อขนมปังแล้วก็มาม่าน้ำที่เซเว่นตรงเนี้ยครับ
ก็คือตังของเราเลยแต่ว่าเมื่อกี้ที่ฟังเราอึ้งก็คือว่าถ้าจะ ปวดปัสสาวะอุจจาระเนี่ยเขาเข้าข้างในไม่ได้
ใช่ครับก็เห็นเขาไปเดินไปปั๊มครับเนี่ยครับเดิน
เดินเดินไปไกลไหมต้องเดินไปหน้านู่นเลยนะ
จะมี ไม่ครับเนี่ยหน้าปากซอยครับแล้วก็เลี้ยวก็จะมีอยู่ครับ
เจ็ดข้อที่ลินสรุปให้คุณผู้ชมติดตามนะครับถึงพฤติกรรมของนายจ้างนะครับคุณผู้ชมสองผัวเมียที่กระทำกับตัวของคุณลุงนะครับอย่างแรกเนี่ยก็คือมีการใช้สายยางนะครับแล้วก็ใช้ไม้เนี่ยตีไปที่คุณลุงนะครับตีไปทั่วร่างกายแล้วก็ตีอย่างต่อเนื่องเนี่ยหลายครั้งด้วยนะครับคุณผู้ชมส่วนหลังจากการตีไปแล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมก็ยังคงมีการให้ไปเต้นไก่ย่างถูกเผานะครับที่กลางถนนไม่แน่ใจว่าจะเป็นถนนจุดนี้หรือเปล่านะครับและนอกจากนี้นะครับก็ยังให้คุณลุงเนี่ยลุกนั่งคือ เราลุกนั่งลุกนั่งแค่ครั้งสองครั้งสามครั้งนี่ว่าก็เริ่มแบบแหกๆแล้วนะถ้าเกิดว่าเราแบบไม่ได้ออกกำลังกายหรือลุกลุกนั่งลุกนั่งอย่างนี้นะอันนี้คุณลุงให้ถูกลุกนั่งเนี่ยนะครับเป็นพันรอบเลยนะเป็นพันๆรอบเลยนะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะครับแล้วก็ยังไปกระทืบตีคุณลุงจนสลบนะครับนอกจากนี้ก็ ไม่ให้นอนนอกบ้านนะครับอย่างที่น้องวัยรุ่นบอกเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเขาเห็นจริงๆแล้วตอนดึกๆเนี่ยนะครับก็คุณลุงก็จะเดินมาหาทางวัยรุ่นมีการมานะครับเล่าเรื่องราวให้ฟังถึงสิ่งที่เขาทำนะครับตัววัยรุ่นเขาบอกว่าเขาเนี่ยออกมาเห็นตอนคุณลุงถูกกระทำเนี่ยแต่ไม่สามารถที่จะเข้าไปช่วยนะครับคือไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยแล้วก็ไม่ให้กินข้าวแล้วก็ไม่ให้เงินนะครับไม่ให้กินข้าวหรือถ้าเกิดได้กินข้าวนี่ก็จะเป็นข้าวเปล่าแล้วก็ไข่ดาวนะครับแล้วก็ไม่ให้เงินเขาทั้งที่เขาทำงานให้เนี่ยนะครับคุณลุงเห็นพฤติกรรมที่เกิดขึ้นกับคุณลุงไหมครับที่คุณลุงก้องที่โดนตีอะไร
เห็นครับ
เป็นยังไงครับเขาโดนอะไร
ก็โดนทั้ง ตีแล้วก็โดนทั้งเตะ
เตะด้วย
ครับ
เขาใช้อะไรตีครับ
ก็ใช้ สายยาง
ตีอย่างนี้เลย
สายยางตีตีอย่างเงี้ยครับ
ออกแรงขนาดนี้เลยปั๊บ
แรงแรงเสียงเสียงตั้งแต่นู้นมาถึงที่ผมอะเสียงดังมาก
เสียง เสียงสายยางอ่ะที่มันลงไปกระทบกับหนังมันดัง
ครับเสียงพับพับพับ
รัวๆเลยไหมเวลาเขาตีอ่ะ
ก็ตีเป็นจังหวะพับพับ พับพับ
ตอนแล้วนอกจากเอาสายยางเนี่ยมีทำอะไรอีกครับที่ลุงเห็น
ก็ใส่คอมแบทเตะนะ ครับ
รองเท้า
รองเท้าคอมแบท
อ่าเราก็เตะไปยังไงฮะเตะไปที่ไหน
เตะที่ที่ใบหน้านั่งพับเพียบอ่ะนั่งพับเพียบอ่ะ
เขาบอกว่าให้นั่งพับเพียบก่อนเราเห็นเลย
เห็น
อ่าแล้วก็เตะหน้าเลย
นั่งพับเพียบแล้วก็เตะ
ลุงเตะหลายรอบไหมเตะอะไรเลย
เตะข้างหน้าเตะ เตะบางครั้งจนสลบอ่ะ แล้วก็แทงปลาไหลมั่งอะแทงปลาไหลวันหนึ่งเป็นพังอ่ะพันพันครั้งอ่ะ
แทงปลาไหลตรงไหนครับ
ก็ยืนทำท่า
อ๋อพี่พี่เห็นประจำเลยเหรอ
เห็นคือเห็นอยู่ครับเนี่ย
โดนโดนตรงไหนแทงปลาไหลตรงไหน
ในบ้านหน้าบ้าน
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะเขาบอกว่าไม่ช้านะเร่งเร่งดำเนินการผมถึงบอกไงว่าเดี๋ยวมันมีเซอร์ไพรส์เร็วๆนี้แน่นอนนะครับนะใครทำอะไรไว้ก็ต้องรับผลของการกระทำ นะเราก็ไม่ไม่มีทาง ปล่อยไว้นะเคสแบบนี้ ผมต้องฝากทุกคนแล้วกันใครดูอยู่นะท่านลักษณะแบบนี้นะท่านไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องของเพื่อนบ้านเป็นเรื่องของช่างแม่งถ้าวันนี้นะวันนี้นะพลเมืองดีเนี่ย เขาไม่ออกมาติดต่อหาผมไม่บอกผมคนนี้จะเขาจะใช้ชีวิตอยู่ยังไงเขาก็ต้องทนอยู่แบบนี้ล่ำไปแต่วันนี้พอมาถึงผมแล้วอ่ะร้องโหนกระแสนะจะร้องผมร้องโหนกระแสก็ได้นะเราทำงานด้วยกันอยู่แล้วนะสุดท้ายเคสเขาก็ได้รับความช่วยเหลือปลอดภัยไม่ต้องถูกกระทำอีกนะส่วนคนทำอ่ะก็ต้องได้รับผลของการกระทำไปนะครับไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยทำแล้วก็ลอยนวลทำแล้วก็ให้ทำต่อทำอยู่ทำจนแบบจะตีใครกลางแจ้งก็ได้อ่ะวันนี้ทุกคนนะครับลุกออกมาสู้เลยช่วยกันวันนี้นะสังคมเราจะมีความสุขได้ โดยที่เราต้องเลิกคำว่าเป็นเรื่องของมัน นะวันนี้เราเปลี่ยนวัฒนธรรมใหม่อะไรก็แล้วแต่ใครก็แล้วแต่ที่ถูกกระทำโดนรังแกโดนข่มเหงนะวันนี้ต้องไม่ใช่เรื่องของมันมันเป็นเรื่องของเราทุกคนช่วยกันนะทำไมเราต้องช่วยกันเพราะมันจะได้ไม่เกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นอีกไง เรื่องแบบนี้ผมเคยพูดแล้วว่ามันมีเรื่องแบบนี้อยู่ในซอกในหลืบของสังคมนะ แต่วันนี้คนที่ถูกกระทำอาจจะยังไม่เห็นว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย มันสามารถช่วยเขาได้จริงๆวันนี้เราออกมาทำแล้วทำให้เขาเห็นเนี่ยคุณดูไลฟ์โหนออกไปคุณแชร์ไลฟ์โหนออกไปเลยก็ได้ให้เขาเห็นว่าเราช่วยจริงๆถูกป่ะคนพวกนี้เขาได้หลุดพ้นจริงๆน้องเอเคยโดนทำแบบนี้ วันนี้ มีลุงอีกคนหนึ่งที่ถูกทำแบบนี้ผมเชื่อว่ามันยังมีเคสแบบนี้ที่หลุดซ่อนอยู่อีก เรามาช่วยกันช่วยทำให้สังคมดีขึ้นแล้วทุกคนห่วงเรื่องความปลอดภัยได้เลยวันนี้ ชาวบ้านทุกคนที่ให้ข้อมูลเซฟหมดทุกคนปลอดภัยแล้วไม่ใช่ว่าท่านออกมาแล้วท่านตัวเปล่าผมกลับแล้วจบนะตำรวจส่งกำลังผมนึกบอกไงวันนี้ตำรวจ ส่งกำลังดูแลในพื้นที่ เพื่อให้เกิดความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนใครคุกคามเหยื่อท่านแจ้งมาที่ผมแจ้งที่ตำรวจเลยเดี๋ยวเขาดำเนินการให้หนักขึ้นกว่าเดิม